สวัสดีครับ ผมกอมแกมครูเรสซิ่งไทยแลนด์นะครับผม วันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเกรด นี่เลย มือเปิดหลังนะครับผม มีกล้องจากปกติผมติดกล้องไว้ตรงนี้ จอ แอนดรอย นะ แล้วทีนี้ มัน ไปเห็นของคนอื่นเขามันมีกล้องอยู่ตรงนี้ ผมก็เลยสั่งอันใหม่มานะครับผม ในราคา 400 กว่าบาทจาก Shopee นะครับ ไม่ใช่ของแท้นะครับ เป็นของ เทียบ <laughs> โอเคเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนกันเลยนะครับ นี่เลยแกะกล่องออกมาก็จะเป็นประมาณนี้ โอ้ นี่ นะครับ ได้ทำการ นำกล้องเข้ามาในร่องเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะติดตั้งเข้าตรงนี้เลย ถอดของแท้ออกใส่ของเทียม <laughs> เดี๋ยวเรามาดูการถอดกันเลยนะครับมาเริ่มถอดกันเลยนะครับถอดนี้ลง เราจะถอดพวกนี้ออกก่อน ถอด liner ออกนะครับ ดึงมา ก็ถอดน็อต1 2 3 4 5 6แล้วก็ถอดกระดานนี้ออกเลย ต่อไปนะครับ เราก็จะถอด มือเปิดหลังออกนะครับ ดึงสลักเนี่ยมันเป็นสลักยางเนี่ยดันขึ้นมากัน แต่มันออกนะครับ เป็นสลักยางเกาะ เนี่ยดันออกมาอย่างนี้ สองฝั่งเลยนะครับ ดันออกแล้วก็ดึงงัดนี้ขึ้น เบาๆนะ น็อตสองตัวนี้เพื่อจะถอด มือเปิด ออกแล้วนะครับ ก็ดันออกได้เลย มาแล้วนะครับตัวใหม่ คือ เราจะใส่จากด้านล่างนะครับ ก็คือ ด้านหน้า เนี่ยขึ้นมา ต่อเข้ามาตรงนี้เลย นี่ เข้ามานะครับ แล้วก็ดันเข้ามาแบบนี้ เดี๋ยวสอดสายกล้องเข้ามาด้วย นี่ครับ กล้องก็จะไปต่ออย่างนี้ สอดเข้ามาปั๊บ นี่นะครับ อันใหม่ไม่มีสลักนี้เราถอดสลักนี้ไปใส่ลง ลงง่ายๆอย่างนี้นะครับ ตัวนี้ก็ นะครับ แล้วกดลงครับเดี๋ยวผมขันน็อตก่อน นี่เลย เราใช้น็อตเดิมมาขันลงก่อน เนาะไม่เข้า เดี๋ยวเรา <laughs> เอามือนำก่อนนะครับ นั่นแหละเข้าแล้ว ขันพอตึงมือนะครับ ก็เหมือนกัน กดเข้ามา นี่นะครับ นี่ วิธีใส่ก็คือดันมาอย่างนี้กัน ดันมานะครับกดลงแล้วก็ดันนี้เพื่อล็อก ครับ อยู่ ล่าง ล็อกโอเค เสร็จแล้วนะครับสำหรับการใส่ฝา ผมลองระบบก่อน เดี๋ยว ล็อกแล้วนะ มีกล้องละเปิด โอเค แล้วเรามาเดินสายนะครับ สายจะมีอันนี้สายกล้องนะ เดี๋ยวมาดูใกล้กัน แจ็คกล้องจะมี2แบบ แบบแดงก็คือสายไฟ ก็จะมีสายนี้มาให้ด้วยนะครับสายนี้จะมี2สาย จะเป็นสายสัญญาณและก็สายกาว ดำก็คือกาวนั่นแหละแดงก็คือสายสัญญาณซึ่งสายสัญญาณตัวนี้จะต่อเข้าไฟเบรก แล้วก็ ต่อเข้าสายสัญญาณจากจอด้านหน้า ตรงนี้ก็สายสัญญาณอีกเหมือนกัน โอเคนะครับผม เราจะสอดสายเนี้ย มาจากด้านนี้นะครับ จะง่ายกว่า เดี๋ยวจากกล้อง นี่ครับ ต่อไปเราก็จะเก็บสายนี้นะครับ สายกล้อง เห็นไหม ต่อเข้ากับสายสีแดง แล้วก็สายนี้ก็ต้องไปต่อเข้ากับไฟถอย สัญญาณไฟถอยอีกทีหนึ่งนะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะเก็บสายตรงนี้มาดูกล้อง สายที่ผมแยกออกก็จะต่อเข้าไฟถอยนะครับเส้นไฟบวกคือสายสีแดง ไฟถอยคือหลอดนี้นะ นี่ หลอดนี้ผมไม่ได้ถ่ายตอนนี้ให้ดูผมถ่ายคนเดียว อันนี้มาแก้งานนะครับ เราจะเก็บงานตรงนี้ก่อน แล้วนะครับต่อไปเราก็มาติดกล้องนะครับ กล้องเมื่อวานสลับสายแล้วมันกลับด้านก็คือว่าต้องเอาด้านสายเนี่ย ขึ้นด้านบนมาหาตัวเองนะครับเดี๋ยวผมติด กาวสองหน้าก่อน นี่เดี๋ยว กาวสองหน้า นะครับ แกะออกก่อน นะครับผม ปัดหน้าเลนแล้วก็ยัดลงไปโลด โอเคเดี๋ยวเราจะลอง ติดดูนะครับ ต่อไปเรามาดูหน้างานกันนะครับมาดูที่จอ Android นะครับผม มาเลย มาจอ Android นี้เวลาเราเข้าเกียร์ถอยนะครับอันนี้ไม่ได้สตาร์ทก็คือเข้าเกียร์ถอย กล้องก็จะตัดไปที่ถอยทันทีปึ๊บ เห็นไหมครับมีเส้นเรียบร้อย แล้วนะครับผม เข้ากลับมาก็เด้งกลับมาคืน โอเคนะครับ โอเค กดหยุดได้เลย เสร็จแล้วนะครับผมรายละเอียด เนี่ยกล้อง ผมเอา cable tie มารัดสายกลับ เพื่อป้องกันมันดึงตรงนี้ ตรงนี้หลุดออกไป ส่วนตรงนี้คือสายลบ ที่สายไฟนะครับปลั๊กที่ผมบอกตรงนั้นผมเอามาเข้าตรงนี้มันเป็นสายกาวให้เรียบร้อยต่อไปเราก็จะประกอบกลับคืน นะครับผมประกอบ ก็ยิงน็อตกลับเหมือนเดิม ติดตั้งมือกล้องถอยมือเปิด ออนิว ดีแม็ก ด้วยตนเองเสร็จสมบูรณ์โก้ปานาน พบกัน EP ต่อไปนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย